สวัสดีค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมพลอยหน้าใสไม่มีสิว วันนี้พลอยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากทุกคนค่ะ ในวันหนึ่งเนี่ยพลอยต้องเจอทั้งแสงแดด ฝุ่นละออง และก็ความมันที่เกิดจากกิจกรรมที่พลอยชอบทั้งหมดเลย แต่ว่าพลอยก็ไม่เคยห่วงเรื่องสิวนะคะ เพราะว่าพลอยมี 4 STEP สิว STOP จาก ดร.สมชาย แอคเน่ค่ะ Step 1 ทาสลายการอุดตันค่ะ เพียงแค่ทา ดร.สมชาย แอคเน่ครีมให้ทั่วทั้งใบหน้านะคะ หรือว่าแต้มเฉพาะบริเวณที่เป็นสิวอักเสบ ทิ้งไว้ 10-15 นาทีเท่านั้น แล้วก็ล้างออกค่ะ Step 2 นะคะ ล้างสะอาดลึก เพียงกดหัวปั๊ม ดร.สมชาย แอคเน่ Foaming Facial Cleanser ลงบนฝ่ามือ แล้วก็ลูบไล้เนื้อโฟมนุ่มๆให้ทั่วทั้งใบหน้าค่ะ แล้วก็ล้างน้ำออกตามปกติค่ะ Step 3 เช็ดหน้าไม่มัน หลังจากเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เท ดร.สมชาย แอคเน่โลชั่นลงบนสำลีนะคะ แล้วก็ไล่เช็ดเบาๆทั่วทั้งใบหน้า หรือว่าเลือกบริเวณที่เป็นสิวเท่านั้น โดยไม่ต้องล้างน้ำออกค่ะ Step 4 นะคะ แต้มเจลแต้มสิวอักเสบค่ะ บีบ ดร.สมชาย แอคเน่ Spot Touch Gel ลงบนนิ้วมือนะคะ แล้วก็แต้มบางๆบริเวณที่เป็นสิวอักเสบ เพื่อช่วยลดการอักเสบระหว่างวันค่ะ และบีบ ดร.สมชาย แอคเน่ Repair Cream นะคะ ลงบนนิ้วมือเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็แต้มบางๆบริเวณที่เป็นรอยแดง หลังจากที่เป็นสิว เพื่อช่วยลดเลือนรอยสิวอย่างอ่อนโยนค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ หน้าใสๆของเราเนี่ยก็จะไม่มีสิวมากวนใจอีกแล้วละค่ะ พวกเราก็พร้อมที่จะไปลุยกิจกรรมที่ชอบได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องห่วงเรื่องสิวอีกเลยค่ะ ดร.สมชาย แอคเน่ 4 STEP สิว STOP ช่วยเรื่องสิวให้หน้าใส บ๊ายบาย